ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้ชม ทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยซึ่ง จากการที่ทางรายการจุดเทียนบูชาภาวนารักษาใจ ต้านภัยโควิด -19 ได้จัดรายการมาผ่านมาแล้ว ได้มีโอกาสมาจัดรายการกราบสักการะบูชา พระเจ้านอนศิลปะพม่าซึ่งพระเจ้านอนนี้ มีอายุถึง104 ปีแล้ว และเราก็ทราบกันดีว่าผู้ที่สร้างพระเจ้านอนนี้ก็คือพ่อจองปันจิตะแคแม่ออนปรางสุวรรณเป็นผู้สร้างพระเจ้านอนขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ใต้เดือน 6 เหนือ ซึ่งระยะเวลาก็มาถึงบัดนี้ก็104 ปีหลังจากที่ทางรายการได้มาจัดรายการกราบคารวะยังพระเจ้านอน ตรงนี้สองครั้งสองคราแล้วก็ทำคลิปออกไปแล้วสู่สายตาถึงสาธุชนทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันปรากฏว่าวันนี้ในฐานะทายาท ทายาทคือทายาทของความเป็นพ่อจองปันจิตะแคแม่ออนปรางสุวรรณ ซึ่งท่านในฐานะเป็นหลานท่านทราบข่าวว่าทางวัดพระธาตุช่องแฮได้มากราบมาคารวะพระเจ้านอนและมีโอกาสที่สร้างศาลาพระเจ้านอนนี้พร้อมกับได้มากราบมาสักการะเหมือนกับว่าทำให้ทั้งองค์พระนอนทั้งศาลาพระนอนมีชีวิตนะขึ้นมาอีกแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ ได้พบปะ ทายาทตระกูลปรางสุวรรณพอดี นั่นก็คือแม่ครูเอื้อมทิพย์ปรางสุวรรณเจริญพรคุณโยมแม่ครูเอื้อมทิพย์ปรางสุวรรณในฐานะเป็นทายาทเป็นลูกเป็นหลานได้ สืบทอดเจตนารมณ์หรือว่ามีโอกาสทำกิจกรรมอะไรต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรอยากจะให้คุณโยมแม่ครูเอื้อมทิพย์ปรางสุวรรณได้คุยได้เล่าเรื่องสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นบันทึกหลักฐานนะครับให้กับอนุชนรุ่นหลังสาธุชนรุ่นหลังได้รู้ได้เข้าใจว่าที่ไปที่มาของพระเจ้านอนองค์นี้เป็นอย่างไรมีความเชื่อความศรัทธาอย่างไรและแรงบันดาลใจอย่างไรถึงต้นตระกูลนี้ได้สร้างพระเจ้านอนเพื่อฝากไว้ในพระบรมพุทธศาสนาณวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเจริญพรโยมแม่ครู
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเอื้อมทิพย์ปรางสุวรรณนะคะ เป็นหลานของ พ่อจองปัญจิตะแคแม่อ่อนปรางสุวรรณ ก็เคยมาทำบุญ ที่นี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆ เป็นนักเรียนมัธยม คือ ตาม คุณพ่อคุณลุง ซึ่งเป็นเชื้อสายปรางสุวรรณ ประมาณวันที่ 16 เมษายนของทุกปี ที่เราจะได้มาทำบุญ เลี้ยงพระเพลที่นี่เป็นประจำมาทุกปี เนื่องจากว่า ใกล้ๆกับบันไดขึ้นทางด้านซ้ายนะคะของที่ขึ้นพระธาตุ
เจริญพร
ช่อแฮทางด้านซ้ายเนี่ย จะมีอัฐิ ที่ เขาเรียกกู่นะคะกู่ทางภาคเหนือ ที่เก็บอัฐิของปู่กับย่าไว้ที่นี่ ก็เหมือนได้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับท่านทุกปีที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าช่วงหลัง ใกล้ๆบั้นปลายชีวิตของแม่ คือคุณพ่อสิ้นไปก่อน แม่ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยไว้เนิ่นนานจะไม่มีใครมาดูแล ก็เลยนำอัฐิไปทำบุญแล้วก็ลอยอังคารไป ค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงตัวเองแล้ว ก็ถือเสมือนว่า พระเจ้านอนเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยว ที่ ปู่ย่าตายายนะคะได้พ่อแม่ได้ สร้างสมไว้ แล้วเราซึ่งเป็นลูกหลาน ก็ มาทำบุญ มาอยู่เรื่อยๆเวลามานมัสการที่นี่พระธาตุช่อแฮ มานมัสการหลวงพ่อก็จะ แวะมานมัสการพระเจ้านอนเป็นประจำ แล้วหลังจากที่ เมื่อก่อนเนี่ยพระเจ้านอนเนี่ยสร้างมาคือเกิดมาก็เห็นแล้วนะคะ แต่ถามว่าที่มาที่ไปเนี่ย พ่อก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง นะคะเพียงแต่ว่าเรารู้แต่ว่าเราเคยมาทำบุญที่นี่ตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วพอโตขึ้นมามาทำงาน แล้วพอต่อมาภายหลังก็เห็นว่า มีการบูรณะศาลานี้ขึ้นมา ก็มีความดีใจอย่างมาก นะคะ
เจริญพร
แล้วก็มีความคิดเห็นว่า ทางวัดจะบูรณะพระเจ้านอนไหม นะคะ และหลังจากที่เห็นคลิป ของพระคุณเจ้าที่ทำออกมา ก็มีความรู้สึกว่า ดีใจมากนะคะ แล้วก็อยากจะ มาสนทนากับท่าน แล้วก็อยากจะมาร่วมทำบุญบูรณะด้วย ค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทนาเจริญพรนะ หมายความว่าวันนี้เนี่ย เหมือนกับว่านะได้มากราบมาไหว้พระเจ้านอน
ค่ะ
นะเหมือนกับบรรพบุรุษนะซึ่งคุณปู่พ่อจองปันจิตตะเข อันนี้เป็นปู่ของโยม
ค่ะเป็นปู่
แล้วก็แม่ออนกันในฐานะเป็นย่า
ย่า ค่ะ
นะก็แสดงว่า ปู่พ่อจองปันจิตตะแขนี้เป็น พ่อของพ่อของโยม
ใช่ค่ะ
นะ พ่อของพ่อ คุณพ่อชื่อว่า
ถ้าพูดถึง พูดถึง รากเหง้ามาเลยก็หมายความว่า ทั้งพ่อจองปัญจิตะแคแม่ออนปรางสุวรรณเนี่ย ทางฝ่ายพ่อ แล้วก็ทางฝ่ายแม่ก็คือพ่อเฒ่าจองนันตากับแม่เฒ่าน้อยมูลสมบัติ ก็เป็นไทยใหญ่ เป็นเงี้ยวทั้งคู่ที่
เป็นชาวไทยใหญ่
หาเป็นชาวไทยใหญ่มาทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย ก็พอมาเป็นพ่อชื่อพ่อสางตันปรางสุวรรณ
พ่อสางตัน
ค่ะ
ปรางสุวรรณเป็นลูกของพ่อจองปันจิตาแค
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เป็นลูกของแม่ออน
ค่ะ
ปรางสุวรรณ
ค่ะ ใช่ก็ พอมาแต่งงานกับแม่แม่ชื่อแม่ทองใบแม่ทองใบมูลสมบัติ
อ๋อแม่ทองใบมูลสมบัติ
ค่ะ มูลสมบัติคือบ้านดั้งเดิมของทางฝ่ายแม่นี่จะอยู่ติดกับสถานีตำรวจภูธร ในเมือง
เมืองแพร่
ค่ะเมืองแพร่ค่ะและทางฝ่ายพ่อก็คือที่อยู่ปัจจุบันนี้
อ๋อ
จะบอกว่ายังไงประมาณ <laughs> ก็อยู่ในถนนเจริญเมือง นะคะ
เจริญพร
ค่ะปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่นั่นก็หมายความว่า
และปรางสุวรรณแต่นี้ทายาทปรางสุวรรณนี่มีมากไหม
ทายาทปรางสุวรรณนี่
นะ
ถ้าที่แพร่เนี่ยก็พอมีทางสองแควนะคะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ไปมีทางพะเยาซึ่งคุณลุงประสงค์ปรางสุวรรณ ที่ท่านได้มาบูรณะ พระเจ้าทันใจ
สาธุ
ค่ะตรงป้ายที่ท่านติดว่าขอเชิญนมัสการพระเจ้าทันใจอ่ะ ท่านจะเห็นป้ายสีขาว อยู่ข้างล่างป้าย
เจริญพร
ค่ะก็จะเห็นชื่อ ประสงค์ปรางสุวรรณ
เจริญพร
ได้ทำการบูรณะไว้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ร่วมกับทางฝ่ายของทางบ้านป้าอำปอน ลุง ค่ะตรงนั้นน่ะก็คือได้บูรณะตรงนั้นด้วยลุงประสงค์ปรางสุวรรณนะคะแล้วก็นามสกุลปรางสุวรรณก็ไปมีอยู่ที่พะเยาอีกกลุ่มหนึ่ง
เจริญพร
ค่ะ
นะ ก็ดีใจชื่นใจที่ได้พบทายาทของพ่อจองปันจิตแคแม่อ่อนปรางสุวรรณ
ค่ะ
แม่ครูเอื้อมทิพย์ ปรางสุวรรณซึ่งเป็นอดีต ข้าราชการครูที่เกษียณอายุแล้ว
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่
ใช่ค่ะ
เอาสาธุยินดีจริงๆก็สรุปแล้วก็นะตรงกับที่ทางวัดพระธาตุช่องแฮมีความประสงค์ต้องการพอดีที่โยมถามว่ามีความประสงค์จะบูรณะองค์พระเจ้านอนไหมอันนี้คือแน่นอนเพราะเห็นแล้วว่านะยังจะต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ทำให้ถูกต้องของกรรมวิธีของการบูรณะเพราะพระเจ้านอนนี้มีอายุเก่าแก่ถึง104ปีการที่จะทำอะไรโดยที่เรานะไม่ขออนุญาต
ค่ะ
นะไม่ขออนุญาตนะก็เกรงว่าจะไม่เป็นมงคลต่อผู้กระทำ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นที่สำคัญที่สุดคืออย่างน้อยได้มีโอกาสพบปะทายาท
ค่ะ
นะทายาทนะของพ่อจองปันนะจิตตแขแม่อ่อนปรางสุวรรณ นะอย่างนี้อาตมาก็ดีใจชื่นใจนะฮะอยากจะต้องการพบ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า จะสื่อยังไงก็เลยต้องใช้วิธีการรูปแบบสมัยใหม่เพื่อนำเสนอว่าครับพี่ที่จริงก็อยากจะประกาศหาเหมือนกันบอกตามตรงนะ
อืม
<laughs> อยากจะประกาศหาเหมือนกันว่าใครเนาะลูกหลานใครเนาะลูกหลานของปรางสุวรรณมีอยู่ไหมอยู่ที่ไหนอย่างไรนะทางวัดอยากจะบูรณะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องถามทายาท
ค่ะ ค่ะ
นะของปรางสุวรรณก่อนแม้กระทั่งทายาทของแม่เหลืองนะแม่แปงนายสิงคารนางสีเผานะฮะวัฒนสมบัติพร้อมด้วยบุตรซึ่งได้สร้างศาลาครอบพระเจ้านอนนี้ไว้เมื่อวันที่
อืม ค่ะ
6 มิถุนายน 2498 นะก็มีอายุถึง15
ค่ะ
ปีศาลาพระเจ้านอนเนี่ยนะฉะนั้นก็ศาลาพระเจ้านอนถ้าว่าไปแล้วก็หลังนี้เป็นหลังที่ 3 แล้ว
ค่ะ
นะฮะอาตมาก็มีโอกาสมาบูรณะเมื่อปี 2538 นะฮะ38 39นะฮะ
ค่ะ
หลังนี้ก็ถือว่าเป็นการอันนี้เป็นการบูรณะที่ต่อมาจากหลังที่2ขนาดทุกอย่างเท่าเดิมเพียงแต่ว่าทำโครงสร้างข้างบนให้แข็งแรงกว่าเดิมเท่านั้นเอง
ค่ะเจ้า สวยงามค่ะ
นะฮะจะเห็นว่าร่องรอยทุกอย่างยังมีคงเหลือไว้ซึ่ง ที่ทำมาก่อนหน้านี้ นะแต่ที่ข้างบนนั้นคือโครงสร้างข้างบนไม่แข็งแรงเราก็เลยทำโครงหลังคาขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ดังนั้นก็สรุปแล้วว่าทั้งองค์พระเจ้านอนนะฮะที่เราได้นะกราบสักการะอยู่ณเวลานี้ก็สมควรแล้วที่จะต้องได้รับการบูรณะ นะได้รับการบูรณะอย่างยิ่งเลยแล้วก็ศาลาพระเจ้านอนตอนนี้ก็เห็นอยู่ว่ายังไม่เรียบร้อยดีนะที่โยมแม่ครูเห็นอยู่ว่าจำเป็นจะต้องใช้ทุน
ค่ะ
งบประมาณมากพอสมควร ก็เลยตั้งกองทุนไว้ดังนั้นเมื่อถึงวันนี้แล้วนะตามความประสงค์ของโยมแม่ครูว่าทางวัดจะบูรณะพระเจ้านอนไหมนะอันนี้ตอบได้ทันทีแล้วว่าบูรณะแน่นอน จะเร็วจะช้านั้นอยู่ที่ท่านสาธุชนทั้งหลายเราจะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกัน
อืม อืม ค่ะใช่
ทางวัดก็จะตั้งกองทุนไว้นะเพื่อเป็นการเริ่มต้น
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ให้เข้าใจ ว่าเราจะบูรณะทั้งองค์พระเจ้านอนด้วยศาลาเราก็ทำเห็นอยู่นะในระดับหนึ่งแล้วว่ามันยังไม่เรียบร้อยดี นะก็อยากจะทำตรงนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
นะเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นที่นะฮะให้ผู้คนทั้งหลายได้มากราบมาไหว้พระเจ้านอนอาจจะทำเป็น ศูนย์เป็นอะไรสักอย่างนะให้มีความ
อืม
ดูดีมากกว่านี้ นะฮะ
ถ้าจะถามท่านว่า ในโครงการของตรงนี้นี่ไม่ได้เกี่ยวกับกรมศิลป์ใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อเป็นเรื่องของทางวัด
อยู่นอกเขตโบราณสถาน
อืมค่ะ
อันนี้อยู่นอกเขตโบราณสถานแล้วไม่ได้เกี่ยวกับกรมศิลปากรแต่ถ้าในอยู่ในเขตโบราณสถานนั้นต้องขออนุญาตจากกรมศิลปากร
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อองค์พระเจ้านอนมีอายุถึง104 ปี นะอย่างน้อยกรรมวิธีของการบูรณะนี้ก็ควรจะมีช่างผู้ชำนาญการ
ค่ะ
ในการที่จะต้องมาบูรณะนะแม้ครั้งก่อนที่เรามีการก่อสร้างศาลานี้ครอบขึ้นมาอีกนะในหลังที่สอง ก็ยังมีความคิดว่าเราจะขยับองค์พระเจ้านอนให้ตรงกลางนี้หรือเปล่า
อืม
นะฮะจะเห็นได้ว่าเนี่ยพอมีการ
ใช่ค่ะ
มุมต่างๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
เราไม่บังอาจที่จะไปทำอะไรที่นะให้โยกย้ายขึ้นมาเกรงว่าตัวองค์พระเจ้านอนจะได้รับการชำรุดถึงขนาดนั้น
อืมใช่ค่ะ
นะก็เลยปล่อยอยู่ในสภาพเหมือนเดิม นะอันนี้คือความคิดณเวลานั้น
ค่ะ
แต่ถ้าณเวลานี้ถ้ามีคนส่วนใหญ่บอกว่าสมควรแล้วที่จะอาราธนาจะขยุมขยับได้นะใช้กรรมวิธีสมัยใหม่
อืม
โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อ องค์พระเจ้านอนอย่างนี้ก็อยู่ที่เทคนิคนะฮะ
ค่ะ
ช่างอะไรต่างๆในยุคปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะมีความคิดเห็นอย่างไร นะก็นะสรุปแล้วก็คือทางวัดยินดีนะที่จะร่วมกับทางทายาท นะครอบครัวปรางสุวรรณเนาะแม่ครูเนาะว่าเราจะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันในการที่จะบูรณะทั้งองค์พระเจ้านอนนะปรางสิงหไสยาสน์ศิลปะพม่าก็เห็นอยู่แล้วว่าศิลปะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนะลวดลายขององค์พระเจ้านอนแม้กระทั่งการนะประดับด้วยแก้วอะไรต่างๆเหล่านี้แค่เห็นก็รู้อยู่แล้วว่านะศิลปะพม่าชื่อของพ่อจองปันจิตาแขก็บ่งบอกอยู่แล้วนะว่าเป็นชื่อของนะชาวไทยใหญ่
ค่ะ
นะฮะนะชาวไทยใหญ่นะก็เชื่อมโยงกันนะฮะเชื่อมโยงกันพระธาตุช่อแฮ
ค่ะ
นะพระเจ้าช่อแฮนั้นเป็นของนะเก่าแก่ที่อยู่ข้างบนแล้ว
ค่ะ
จากนั้นสิ่งที่ระยะเวลานะต่อเนื่องมาก็คือองค์พระเจ้านอน จากพระเจ้านอนก็พระเจ้าทันใจ
ค่ะใช่
นะพระเจ้าทันใจเนี่ยก็สร้างโดยพ่อสั่งคำปัน พ่อสั่งคำปันนะเมื่อปีพ.ศ. 2465 65 อันนี้ 2459 ก็ห่างกันเพียงไม่กี่ปีก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตระกูลนะชาวไทยใหญ่เหมือนกันศิลปะก็มาจากพม่าเหมือนกันในยุคนั้นสมัยนั้น
ค่ะ ค่ะ น่าจะนะคะค่ะ
นะครับ ก็วันนี้ สาธุชนทั้งหลายก็คงจะเริ่ม มี ศรัทธาอย่างแรงกล้า ที่จะร่วมอนุโมทนาบุญกับทางทายาทปรางสุวรรณซึ่งวันนี้ มีคุณครูเอื้อมทิพย์ แม่ครูเขาเรียกว่าแม่ครูเอื้อมทิพย์ปรางสุวรรณซึ่งเป็นในฐานะเป็นหลานของพ่อจองปันจิตแคแม่อ่อนปรางสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะได้มาปรากฏตัว นะได้มาบอกว่าเป็นหลานของพ่อจงปันจิตาแคแม่ออนปรางสุวรรณนะตอนที่เป็นนะเด็กนะเป็นสาวก็นะมากราบมาไหว้พระเจ้านอนอยู่ตลอดเวลาทุกวันที่16เมษายนก็จะมาทำบุญด้วยการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรที่วัดพระธาตุช่อแฮนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะสมัยก่อนนั้นท่านใดที่จะขึ้นไปสักการะพระธาตุช่อแฮต้องมาแวะที่พระเจ้านอนนี้ก่อนมากราบพระเจ้านอนนี้ก่อนแล้วถึงจะเดินขึ้นบันไดนาคขึ้นไปไหว้พระธาตุช่อแฮกัน
ค่ะใช่ ค่ะ ตัง
นะดีใจชื่นใจที่เราจะย้อนยุคในอดีตนะได้มาตาม เรื่องราวต่างๆนะในอดีตที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรนะที่ทุกท่านทุกคนมาสักการะพระธาตุช่อแฮแล้วลืมไม่ได้ที่จะมากราบสักการะพระเจ้านอนกันณตรงนี้อาตมามีความนะภูมิใจนะมีความประทับใจ และมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าอย่างยิ่งเลยหลังจากที่ได้จัดรายการ จุดเทียนบูชาภาวนารักษาใจต้านภัยโควิดนะ19ในช่วงยุคนะที่มีการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา มีโอกาสมาที่นี่แล้วมีมนต์ขลังมากเลย ที่นี่มีมนต์ขลังจริงๆนะคำเมืองเขาบอกว่าที่นี่เป็นศาลาควนตาล น้ำหยาดไหมตาลที่ตกลงในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย นะเป็นที่ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะฮะดวงวิญญาณทั้งหลายจะได้รับอนุโมทนาสาธุทั้งนั้นเลยเชื่อว่าที่ตรงนี้เป็นที่ สร้างบุญสร้างกุศลในอดีตที่ผ่านมามากมายมหาศาล ดังนั้นอาตมาภาพในฐานะเป็นผู้ที่มาปฏิบัติศาสนกิจมาอยู่เพื่อมารักษาสืบสานและต่อยอดนะก็เลยต้องให้ความเคารพ นะเชิดชูบูชานะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณที่นี่มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นศาสนบุคคล ศาสนพิธีศาสนสถาน ศาสนธรรมทุกอย่างอาตมาต้องให้ความเคารพนอบนบบูชา
ค่ะ
นะยิ่งโยมในฐานะเป็นทายาทอาตมาดีใจเลยเหมือนว่าเป็นญาติผู้ใหญ่นะเป็นศรัทธาของวัดพระธาตุช่อแฮจริงๆมาปรากฏตัว
ค่ะใช่
นั่นในฐานะเป็นลูกหลานป้าแดงช่อแฮก็คุณอาจารย์นะธิติพงษ์วงแสนในฐานะเป็นลูกศิษย์ของแม่ครูเนี่ยเป็นสื่อซึ่งกันและกันอาตมาเชื่อว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าวิสาสาปรมายติแปลว่าความคุ้นเคยกันเป็นญาติอย่างยิ่งอาตมาดีใจที่โยมได้ถือว่าเป็นทายาทของปรางสุวรรณได้มาปรากฏตัววันนี้ก็รายการนี้เราก็ต้องการให้สาธุชนทั้งหลายได้มาเป็นญาติกับทางช่องทางออนไลน์ Facebook เพจวัดพระธาตุช่อแฮอยู่แล้วอันนี้คือญาติจริงๆ <laughs> ญาติสายโลหิตด้วยญาติธรรมด้วยนะฮะดังนั้นก็ขออนุโมทนา ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายว่าเราจะมาร่วมกันมาเป็นญาตินะญาติธรรมที่จะมาร่วมตั้งกองทุนในการบูรณะพระเจ้านอนปรางสีหไสยาสน์ซึ่งมีอายุ110
ค่ะ
ปีพร้อมกันนั้นก็จะสร้างศาลาพระเจ้านอนนี้ควบคู่ให้มีความสมบูรณ์ไปพร้อมๆกันไปด้วย นะวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับโยมแม่ครูเอื้อมทิพย์ปรางสุวรรณ ในฐานะเป็นทายาทของตระกูลปรางสุวรรณซึ่งมีพ่อจองปัน จิตตะแคแม่อ่อนปรางสุวรรณผู้สร้างพระเจ้านอนองค์นี้ฝากฝังไว้ในพระบรมพุทธศาสนาณเชิงบันได นาคที่จะขึ้นไปสักการะพระธาตุช่อแฮกัน พระเจ้านอนมีอายุถึง104 ปีเราก็อยากจะให้มีอายุถึง104 ปีก็จะได้มีความสุขความสบายไม่ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเนี่ยเห็นพระเจ้านอนมาไหว้พระเจ้านอนก็จะมีความสุขกายสบายใจนอนก็ยังมีความสุขนะ <laughs> มีความสุขซึ่งกันและกันก็ขออนุโมทนาสาธุกับโยมแม่ครูเอื้อมทิพย์ปรางสุวรรณพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องของปรางสุวรรณตลอดจนถึงศรัทธาสาธุชนผู้ชมทั้งหลายที่เราได้กราบได้สักการะองค์พระเจ้านอนปางสีหไสยาสน์ณวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนี้และเราจะร่วมจิตร่วมใจในการที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มีความสมบูรณ์บริบูรณ์ต่อไปเพื่อจะได้เป็นนาองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสาธุชนมหาชนทั้งหลายทุกผู้ทุกนามขอทุกผู้ทุกนามจงเจริญในพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ ขออนุโมทนาขอเจริญพร